ผู้หญิงคือผู้สร้างผู้ให้โอกาสผู้ที่มีความหวังของสังคม สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัย เสนอรายการ ภัยผู้หญิง
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่รับชมรายการภัยผู้หญิงของเราอยู่ณขณะนี้นะคะ <coughs> วันนี้เป็นประจำวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะออก <coughs> รายการทุกวันเสาร์นะคะ เวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นออกอากาศทาง เอ เอ็ม หนึ่งสี่หกเจ็ด วิทยุกรมประชาสัมพันธ์และ นำไปออกซ้ำที่รายการ ยี่สิบสี่ News Online โดยบรรณาธิการคุณสมัยนิกุลรำนะคะ วันนี้เราอยู่กับช่างเทคนิคพี่ชัยรัตน์มั่นพรรษา คุณประภัยคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณพรทิพย์และก็ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ
ค่ะ
มารายงานตัวค่ะ
ค่ะ
แม้นไม่ได้อยู่ที่สถานีก็ขออนุญาตท่านผู้ฟังและก็ท่านผู้ชมนะคะ ขอจัดรายการวิทยุผ่านออนไลน์นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ยุค สี่จี ห้าจีเราสามารถอยู่อยู่ที่ไหนก็จัดการได้นะคะ
ห้าจี
คุณพรทิพย์คะ
ค่ะ อากาศเป็นยังไงคะ อากาศข้างนอก
อากาศที่นครพนมร้อนมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ร้อนแทบจะละลายเลยนะคะ ดิฉันเขาเชื่อว่าที่กรุงเทพแล้วก็ที่อื่นๆทั่วประเทศก็อากาศร้อนนะคะ
ค่ะ
แต่รายการของเรารายการเตือนภัยผู้หญิงก็ยัง
ค่ะ
มาจากรายการปกตินะคะ
ก็จัดรายการปกติค่ะ แล้วก็วันนี้โดยทั่วๆไปเราก็จะต้องเตือนท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของการหลอกลวงแล้วก็มิจฉาชีพ เพราะรายการของเราคือภัยผู้หญิงนะคะ เราเตือนภัยผู้หญิงทั้งภาคกลางแล้วก็เหนือจรดใต้และก็ผู้รับฟังที่ไม่ใช่ผู้หญิงเราก็เตือนภัยกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากเรื่องของการเตือนภัยทางออนไลน์แล้วนะคะ
ค่ะ
ที่สำคัญท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะ เราเตือนภัยเรื่องของสุขภาพด้วย เพราะว่าเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
อากาศร้อนๆยังไงก็แล้วแต่อยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมของเราทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้หญิง แต่ว่าจริงๆแล้วในโลกนี้ก็มีสองเพศสามเพศนะคะ มีผู้หญิงมีผู้ชาย
ค่ะ
มีผู้หญิงอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ คุณพรทิพย์ต้องมีผู้ชายแล้วก็มีเพศทางเลือกด้วย
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราเตือนภัยในรายการ เราก็ต้องเตือนภัย
ทุกๆท่านค่ะ
ทุกๆคนนะคะ
ทุกๆคนที่รับฟังรายการเราอยู่ก็จะเรียนให้คุณประภัยและท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับทราบถึงเรื่องสุขภาพนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วดิฉันก็แอดมิดที่โรงพยาบาลค่ะ ก็ไม่
อ๋อ
ค่ะ ก็เป็นหลอดลมอักเสบค่ะ ตอนนี้ก็หายดีเรียบร้อยนะคะ
โอ้
รักษาสุขภาพ ทีนี้ตอนแรกยังคิดว่าเป็นโควิด แล้วก็เรื่องโควิดเราก็ควรจะต้องเตือนภัยอีกอีกเช่นกันนะคะ ว่าตอนนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ เริ่มเริ่มมาถามหาเราแล้ว เราก็จะเตือนกันทุกครั้งนะคะ ออกกำลังกายให้เป็นประจำ แล้วก็ทานร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะ แอลกอฮอล์เจล หรือเจลเนี่ยก็ติดมือไปตลอดเวลานะคะ เราเราทำให้เป็นกิจวัตรประจำวัน และการเข้าไปอยู่ในชุมชน แมสเราก็ต้องมีความจำเป็นอยู่นะคะ
ใช่ค่ะและที่สำคัญมากกว่านั้นนะคะคุณพรทิพย์ท่านผู้ฟังอย่าลืมดูแลสุขภาพเพราะว่าอากาศร้อนแล้วก็ต้องจิบน้ำบ่อยๆถ้าไม่นั้นคุณไม่ดูแลรักษาสุขภาพก็จะมีผลนะคะต่อสุขภาพอาจจะไม่ได้มีผลวันนี้อาทิตย์นี้เดือนนี้แต่อาจจะมีผลในระยะยาวของชีวิตก็ได้นะคะชีวิตเป็นของเราเราต้องเป็นผู้กำหนดเองว่าเราจะมีชีวิตมีร่างกายที่แข็งแรงมีร่างกายที่สมบูรณ์มีจิตใจที่ดีได้อย่างไรบ้างอยู่ที่เราทุกคนนะคะต้องดูแลสุขภาพของตัวเองค่ะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ เรารักษาสุขภาพ แล้วก็ทานของที่เป็นประโยชน์ แล้วก็ออกกำลังกาย และที่สำคัญหมั่นตรวจสุขภาพนะคะ เราก็จะต้อง check up กัน เอ่อ ต่อปีต่อครั้ง แล้วก็เรื่องวัคซีนก็อย่าละเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณพรทิพย์หายดีแล้วนะคะ
ดีค่ะ ดี ดี หายดีแล้วกลับไปทำงานได้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็
ดูแลสุขภาพดูแล
ค่ะ
สุขภาพนอกจากสุขภาพกายและที่สำคัญเรื่องสุขภาพจิตด้วยนะคะเพราะว่ามนุษย์เรานี่ไม่ได้อยู่ที่ร่างกายอย่างเดียวนะสุขภาพจิตก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะต้องคิดดีพูดดีทำดีนะคะเพราะว่าคนเรานะถึงจะสุขภาพดีถ้าสุขภาพจิตไม่ดีก็จะมีผลต่อสุขภาพและก็วิถีชีวิตเช่นกันค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ เราต้องสร้างพลังบวกให้ตัวเองแล้วก็คนที่อยู่รอบรอบตัวเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว แล้วก็ที่ทำงาน พลังบวกเหล่านี้จะทำให้เรามีสุขภาพจิตดีนะคะ
ค่ะพลังบวกที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองนะคะและก็กับคนรอบข้างมันจะส่งผลให้เราคิดถึงชุมชนและก็คิดถึงสังคม ก็คือถึงประเทศชาติของเราด้วยนะคะเพราะว่าในยุคนี้คนเองคนในชาติหรือคนที่ไหนๆก็ป่วยเป็นโรคจิตเวชกันเยอะมากโดยเฉพาะเรื่อง
ค่ะ เยอะมากค่ะ เยอะมากค่ะ
เศร้าค่ะ
ค่ะ เยอะมากๆค่ะ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะคะ คุณประไพเราจะอดไม่ได้ที่จะต้องเตือนผู้ฟังและผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของการหลอกส่งแอปธนาคาร แล้วก็ได้รับทราบมาว่าคุณประไพก็ได้รับเชิญเข้าไปในไปลงทุนใช่ไหมคะ คุณประไพ
ใช่ค่ะใช่ค่ะคุณพรทิพย์ฟังค่ะ
เล่าให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับฟังหน่อยดีไหมคะ เป็นอุทาหรณ์แล้วก็ได้เตือนภัยไปในตัวด้วยค่ะ
ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคงจำได้นะคะว่าจริงๆแล้วเราเตือนในรายการเตือนภัยผู้หญิงเราตลอดเวลาเรื่องการถูกหลอกลวงผ่านแอปต่างๆหรือผ่านการแชร์ลูกโซ่ผ่านการแชร์ทองแชร์อะไรต่างๆหรือแม้แต่เรื่องของแอมไซยาไนด์ก็ผลพวงมาจากเรื่องของการหลอกกัน
อืม
ออนไลน์นะคะ
ค่ะ
ว่ามีสำคัญที่สุดเรื่องการเล่นพนันออนไลน์เรื่องการหลอกกันเรื่องการส่งแอปของธนาคาร ท่านผู้ฟังเชื่อไว้เลยนะคะว่าธนาคารจะไม่ส่งแอปให้คุณกดลิงก์เด็ดขาดนะคะถ้าสงสัยประการใดให้เดินเข้าไปหาที่ธนาคารนั้นๆเลยคุณเปิดบัญชีกับธนาคารไหนคุณเปิดบัญชีกับธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงเทพธนาคารไทยพาณิชย์หรือธนาคารธกสอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีการส่งแอปมาห้ามทดลองหรือห้ามเปิดไปดูเด็ดขาดนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคุณวัฒน์ที่สำคัญก็คือไปที่ธนาคารเลยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วไปสอบถามเจ้าหน้าที่นะคะ สอบว่าแอปที่เขาส่งมาให้จริงหรือไม่เนี่ยเองยังเคยโดนเลยบอกว่าเขา กู้ คุณแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยแปลกใจเพราะว่าเราไม่ได้กู้ที่ผ่านมา
<chuckles>
พออยู่แล้วไม่ต้องไปกู้เพิ่มอีกใช่ไหมคะคุณพรทิพย์ท่านผู้ฟังก็เลยก็เลยสงสัยว่าเลยโทรไปคุยกับธนาคารธนาคารบอกว่าไม่มีค่ะแล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นถ้าคุณได้รับเบอร์โทรที่หลอกลวงคุณคุณโทรไปหาที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เบอร์โทรของค่ายบริษัทนั้นๆเลยไม่ว่าค่าย เอ เอส ค่าย ดี แท็ก ค่าย True หรือค่ายไหนๆก็แล้วแต่ที่คุณเป็นเปิดเบอร์ไว้กับที่นั่นนะคะคุณพรทิพย์ท่านคะ
ค่ะ ค่ะ เราจะได้ช่วยกันคนละไม้ละมือนะคะ นอกจากว่าเราปิดกั้นการโทรแล้ว เราก็ยังต้องแจ้งเครือข่ายที่เราใช้บริการเนี่ยให้ทราบด้วยว่า เอ่อ นอกจากเบอร์ที่มีปัญหานี้แล้ว เป็นเบอร์มิจฉาชีพ เป็นแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ แล้วเนี่ย ช่วยเราปิดกั้นด้วย ซึ่งส่วนหนึ่งธนาคารน่ะ ก็ได้ช่วยเราหลังจากที่มีปัญหากันมากมายนะคะ ธนาคารแต่ละธนาคารเนี่ย ก็ออกมาช่วยเหลือเพื่อที่จะถ้ามีปัญหาก็สามารถที่จะโทรเข้าไปนะคะ อย่างที่คุณประไพบอกนอกจากเราจะเดินเข้าไปที่ธนาคารนั้นๆที่สาขานั้นๆแล้วอะนะคะ เรายังโทรไปที่ธนาคารตามเบอร์ที่ให้ไว้นะคะ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นลิงก์เป็นได้เป็นอะไรตามเบอร์
ค่ะ
call center ของธนาคารแต่ละธนาคารที่ให้เราไว้ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าสิ่งที่ เอ่อ เราได้รับมาเนี่ยนอกจากแจ้งให้ทราบแล้ว คือไม่ใช่เป็นการหลอกลวงนะคะ ถามให้รอบคอบให้ละเอียดถี่ถ้วนค่ะ
ย้ำมากที่สุดนะคะอย่าอยากได้อยากลงทุนน้อยและได้กำไรสูงชีวิตจริงไม่มีหรอกค่ะลงทุนห้าบาทและจะได้มาหนึ่งร้อยลงทุนร้อยบาทจะได้มาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะคะหลอกทั้งนั้นนะคะ
อืม เขาทำ
ถ้าให้ดีที่สุดก็
เขา ค่ะ เขาทำกัน เอ่อ เขาเรียกอะไร ทำสำรวจมาแล้ว แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกว่าจะมาเป็นธนาคาร ซึ่งการกู้ธนาคารและก็การทำลงทุนอื่นๆที่ได้เงินมากกว่าเนี่ยผลสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหานะคะ เหมือนกับความความโลภด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
คุณประภัยเราจะผ่านเรื่องของความโลภไปไม่ได้ อย่างที่คุณประภัยบอกอย่างคุณแอมเนี่ยค่ะ อย่างคุณแอมเนี่ยก็คือว่าหนึ่งเราก็ไม่ทราบนะคะว่าในรูปแบบของคดีเนี่ยว่าแรงจูงใจในการทำอย่างเงี้ยคือการเล่นพนันออนไลน์ไหม
ค่ะ
อันเนี้ยก็คือออนไลน์เหมือนกันนะคะ แล้วสองการชักชวนเพื่อนใน สังคมโซเชียลเนี่ยเพื่อที่จะเล่นแชร์เนี่ยคุณประภัย ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมต้องตระหนักให้ดีนะคะ เราไม่ได้รู้จักเขา ไม่ได้รู้จักหน้าตาตรงปกหรือเปล่า หรือเราเอ่อ เพื่อนต่อเพื่อนชวนกันมาอีกอย่างเงี้ย มันก็จะมีปัญหานะคะ
ที่สำคัญขนาดรู้จักแล้วยังถูกหลอกเลยคุณพรทิพย์ท่านผู้ฟัง
ใช่เนี่ยฮะ
บางทีเราตั้งแต่เรารู้จักแล้วเราสนิทแล้ว
สนิทสนิท อ่า หลายหลายปีอย่างเงี้ยค่ะ
เราจะถูกหลอกเลย
ค่ะ
ไม่ดันพระพุทธเจ้าไม่บัญญัติเรื่องมงคลสามสิบแปดประการไว้นะคะ
อ่า เราเคยพูดกันเนาะค่ะ
ถูกไหมคะ เรื่องที่มงคลข้อที่หนึ่งก็คืออย่าคบคนพาลถูกไหมคะ
ค่ะ
วิธีสำรวจเรื่องคนพาลหรือคนไม่พาลดูความจริงใจเรารู้จักกันมาตั้งนานแล้วหรือเปล่าคนเราเวลาจะหลอกในเรื่องออนไลน์ในยุค ห้าจี นี้ที่คุณขอทิพย์บอกอันดับแรกเขาหลอกจากคนรู้จักก่อนนะคะ
อืม
คนที่รู้จักหลอกไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าเพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี้ยคนรู้จักเท่านั้นแหละที่หลอกกันสมมติได้ยันรู้จักคุณพรทิพย์รู้จักพี่ชัยรัตน์แล้วก็ตั้งคิดเรื่องจะจะหลอกกันในวงแชร์ก็หลอกกันไปเรื่อยอย่างเนี้ยค่ะและที่สำคัญสุดท้ายก็กลายเป็นเหยื่อค่ะนี่เองอาจจะถูกหลอกไปอีกทีนึงก็ได้นี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่ย้ำในเรื่องของรายการเราว่าไม่ว่าอะไรต่างๆต้องเอ๊ะไว้ก่อนแล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นคือต้องตั้งสติให้ดีนะคะ
ค่ะ
ต้องตั้งสติให้ดีในเรื่องของการหลอกลวงตรงจุดนี้นะคะ
ค่ะ เราตั้ง เอ่อ เอ๊ะ โปรเจกต์กันไม่รู้ตั้งหลายๆเรื่องแล้วนะคะ ว่าเราจะต้อง อ่า เกิดข้อสงสัยไว้ก่อน แล้วก็คนที่เรารู้จักนี่แหละ คือหนึ่ง เราก็ควรจะระมัดระวัง ยิ่งรู้จักนาน ยิ่ง อ่า ต้องเห็น ฟังจากที่พูดและเห็นด้วยตัวเองนะคะ พระพุทธเจ้าสอนว่ายังไงนะคะ
เรื่อง
อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นด้วยใช่ไหมคะ ขนาดเห็นแล้วก็ยังยังไม่ให้เชื่อเลย
ใช่
เราจะต้องลงมือทำด้วยตัวเองก่อนนะคะ
ใช่ใช่ค่ะนอกจากเรื่องเรื่องของการถูกหลอกลวงและที่ฉันเองอยากจะเชิญชวนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะในรายการภัยผู้หญิงเรานะคะอากาศร้อนมากปีนี้อยากจะเชิญชวนว่า
ค่ะ
หน้าฝนปีนี้นะคะให้ทุกคนช่วยกันปลูกต้นไม้นะคะ
อ่า
โดยเฉพาะพื้นที่อ่าที่ในพื้นที่ของตัวเองหรือในพื้นที่วัดในพื้นที่ที่ส่วนอื่นๆนะคะเพราะว่ามองแล้วอีกสิบปีอากาศจะเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้ถ้าคุณไม่ดูแลเรื่องของทรัพยากรธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
ฉันมองว่าดีที่สุดนะคะถ้าพื้นที่เราไม่มีเต็มที่แล้ววัดต่างๆเนี่ยเองไม่มานครพนมเห็นแล้วแต่ละวัดต้นไม้เยอะมากก็เลยดีใจว่าตรงนี้ก็เลยอยากฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่อยู่จังหวัดอื่นๆไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะถ้าพื้นที่วัดยังมีที่ว่างอยู่นะคะ คือพระไม่ถูกเราก็เป็นฆราวาสก็ไปปลูกให้วัดแทนกันนะคะ
<laughs> ค่ะ ก็อ่าต้นกล้าต้นไม้ต่างๆเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อขอรับได้นะคะ ที่สถานีเพาะพันธุ์กล้าของกรมป่าไม้สามารถเช็คเข้าไปใน Google นะคะ แล้วก็เช็คได้ว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเนี่ยใกล้ที่ไหน แล้วก็ไปขอรับได้ แล้วก็เริ่มปลูกกันค่ะ อย่างน้อยในบ้านเราถ้ามีพื้นที่นะคะ ก็ครัวเรือนละต้นสองต้น นอกจาก
ค่ะ
พืชสวนครัวรั้วกินได้ใช่ไหมคะเราก็ปลูกไม้ยืนต้นไว้บ้าง
ใช่ค่ะ
เผื่อที่ว่าลูกหลานเราเติบโตมาเราจะได้ โลกจะได้ไม่ร้อน แล้วก็ภัยพิบัติต่างๆ แล้วก็ในส่วนของที่เราร้อนอยู่ทุกวันนี้เนี่ยค่ะ คุณประภัย เกิดจากการที่เราไม่มีใบไม้สีเขียว ไม่มีการซับความร้อนก่อนที่จะมาเจอตัวเราก่อนที่จะมาเจอพื้นโลกนะคะ ป่าไม้ต้นไม้ตอนนี้ก็จะเป็นภูเขาหัวโล้นไปหมดแล้วค่ะ
ค่ะถ้าเรา
คุณประภัย
ถ้าเราสามารถปลูกต้นไม้ได้นะคะอย่างนั้นมาที่นครพนมชอบอยู่ต้นหนึ่งอะต้นกันเกลานะคะคุณฝนทิพย์ท่านผู้ฟัง
ค่ะ อืม
ถ้าท่านฟังได้ในภาพได้ฉันส่งภาพได้ที่ไทยรัฐได้ได้ดูแล้วนะคะว่าสามารถที่จะจะปลูกต้นกันเกลาเป็นดอกไม้ที่สวยค่ะดีก้านี้เป็นดอกที่
ค่ะ ค่ะ
ที่ขึ้นสีเหลืองเต็มไปหมดอะค่ะในในช่วงของเส้นทางทางทางถนนนะคะ
ค่ะ ต้นกันเกลานี้นะคะ
คุณปัน
เป็นต้นไม้ที่เป็นไม้ป่านะคะ แล้วก็ออกดอกสวยงาม
ค่ะ
แล้วก็ชอบหน้าแล้ง แล้วก็ ต้นกันเกลาเนี่ยก็จะเป็นไม้มงคลด้วยนะคะ เป็นไม้มงคลด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
เราปลูก
เป็นไม้มงคลแล้วก็ กลางคืนจะมีกลิ่นหอมนะคะ
มีกลิ่นด้วยไหมคะ คุณประภัย มีกลิ่นด้วย
มีกลิ่นตอนตอนกลางคืนนะคะตอนกลางคืนจะมีกลิ่นหอมและเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนครพนมค่ะคุณพรทิพย์
อืม อ๋อค่ะ เดี๋ยวนี้สีเหลืองก็สวยงามมากนะคะ พี่ชัยรัตน์ก็ได้
ค่ะ
ค่ะ โชว์รูปที่คุณประภัยส่งให้มาที่นครพนมให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้
ค่ะ
เอ่อเพลินตาไปกับต้นกันเกลาของนครพนมนะคะ
ค่ะแล้วที่เราเคยคุยกันตั้งแต่ต้นต้นปีใช่ไหมคะบอกว่าปีนี้ที่สำคัญที่สุดผลไม้โดยเฉพาะอ่ามะม่วงจะราคาถูกก็จริงๆอะค่ะไปมาที่จังหวัดนครพนมมีแต่ต้นมะม่วงเต็มไปหมดอะค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชม
ค่ะ มีมะม่วงอะไรครับ
มะม่วงที่นี่ก็
มะม่วงอย่างของเอ่อที่บ้านดิฉันที่พิษณุโลกแล้วก็ที่พิจิตรแถวนั้นนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้ก็จะเป็นมะม่วงที่ทางเกษตรกรได้ปลูกแล้วก็ เป็นอะไรที่อร่อยค่ะนครพนมนี่มีอะไรคะ
ส่วนมากเป็นมะม่วงพื้นพื้น พื้นมะม่วงประจำติดนะคะไม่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 ใช่มะม่วงเขียวเสวยแต่เป็นมะม่วงลูกเล็กๆอะค่ะ
อืม
มะม่วงป่าค่ะ
อย่างใต้เราก็เป็นมะม่วงเบาใช่ไหมคะที่เรา
ใช่ใช่
อ่ามะม่วงเบาก็สามารถที่จะทำอะไรได้หลายๆอย่างผลไม้ของแต่ละภาคเนี่ยค่ะอย่างภาคเหนือตอนนี้อะไรนะคะลำไยลิ้นจี่เนาะพากันออก
ใช่ค่ะ ลำไยลิ้นจี่นครพนมก็มีนะคะ
มีไหมคะมีไหมคะ
เป็นจังหวัด ที่ที่ที่น่าแปลกใจมากมีลิ้นจี่ด้วยค่ะดิฉันเองได้มีโอกาสได้ลิ้มลิ้มลองลิ้นจี่ของนครพนมก็อร่อยค่ะแตกต่างจาก
ค่ะ เป็นยังไงคะรสชาติ
สากลนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปฝากคุณพรทิพย์ค่ะ
ค่ะรสชาติโอเคใช่ไหมคะที่
จะไปฝาก
ค่ะ
รสชาติดีค่ะถ้าเกิดใครมาเที่ยวนครพนม
ค่ะ
มาไหว้พญานาคอะไรต่างๆเนี่ยลองชิมลิ้นจี่ของนครพนมดูนะคะ
ค่ะ
ที่สำคัญนะคะนครพนมในช่วงนี้มีคนมาท่องเที่ยวเยอะมากเหมือนกันนะคะเพราะเป็นจังหวัดหนึ่งที่ไม่ไกลจากกรุงเทพแล้วก็สามารถที่จะข้ามหรือเดินทางไป ทางลาวได้นะคะนอกจากลิ้นจี่แล้วนครพนมก็ยังปลูกลำไยเห็นลำไยเริ่มมีลูกเล็กๆแล้วนะคะเริ่มมีดอกลูกแล้วหลังจากนี้อีกสามเดือนน่าจะได้ทานลำไยกันบ้างอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดใครมานครพนม
ไป ค่ะ
ยังไงก็แล้วแต่ถ้าลองหาโรงแรมที่พักดูมีโรงแรมสวยๆอย่างเดอะริเวอร์นี่เป็นโรงแรมที่ริมแม่น้ำโขงเลยค่ะสามารถที่จะมาจองมาที่พักได้เนี่ยเองมาพักอยู่ที่นี่อะค่ะ
ค่ะแล้วก็สักการะพระธาตุพนมใช่ไหมครับพระธาตุประจำจังหวัดนครพนมค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ่าฮะเป็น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 เมืองของพุทธศาสนา
ค่ะ ค่ะ
ที่น่าสนใจอะค่ะอยู่ริมแม่น้ำโขงนะคะ
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะเบรกรายการเรามีจะคุยเรื่องเรื่องการเลือกตั้งกันใช่ไหมคะ
ค่ะก็ว่าจะยกยอดไปเบรกหน้า
หรือว่าจะคุยช่วงหน้าดี
อ่ายกยอดไปเบรกหน้าเนื่องจากว่าคุณประภัยอย่าลืมนะคะพรุ่งนี้เป็นการเลือกตั้ง
ว่า
นอกเขตที่ลงทะเบียนไว้เป็นการเลือกตั้งล่วงหน้านะคะที่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมท่านใดที่ลงทะเบียนไว้เนี่ยจะต้องไปใช้สิทธิ์นะคะท่านลงไว้ที่ไหนคุณประภัยเองก็จะต้องใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะค่ะ
ล่วงหน้า ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะวันนี้
นำ นำบัตรประชาชนค่ะ
อ่า อือ
ค่ะนำบัตรประชา
นำบัตรประชาชนไปขับขี่พาสปอร์ตไปลงเลือกตั้งล่วงหน้าได้แล้วก็ครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งล่วงหน้าที่ลงทะเบียนไว้สองล้านกว่าคนนะคะคุณพรทิพย์ท่านผู้ฟัง
ค่ะ ใช่ค่ะทีนี้
สองล้านกว่าคน
สองล้านกว่าคนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสองล้านสองแสนกว่าด้วยซ้ำนะคะเพราะเขาอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะประเทศของเรามีการเลือกตั้งและที่สำคัญทุกคนชอบว่านักการเมืองทุจริตนักการเมืองคอร์รัปชันแต่ดิฉันจะบอกคุณพรทิพย์และก็ท่านผู้ฟังว่านักการเมืองเป็นแบบไหนประชาชนเป็นแบบนั้นอยากให้นักการเมืองไม่ทุจริตประชาชนต้องเป็นคนเฝ้าสังเกตการเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ
ตรวจสอบเลือกให้ดีคิดให้มั่นคง
ค่ะ
นะคะว่าจะเลือกพรรคไหนอย่าลืมเก็บตัวชัวร์ของแต่ละพรรคไว้ว่าสัญญาไว้แบบไหน
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำตามสัญญาไหม
ค่ะมีบัตร
จุดนี้เดี๋ยวรายละเอียดเราคุยกันช่วงหน้าดีกว่าไหมคะ
ได้ค่ะได้แล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าเราก็ไปคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของหลักฐานที่เราจะใช้ไปในเขตเลือกตั้งแล้วสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ช่วงนี้คงต้องพักกันก่อนดีกว่าไหมคะ
ช่วงนี้ค่ะพี่ ค่ะพี่ชัยรัตน์มั่นพรรษาก็ เปิดเพลงเพราะๆให้เราฟังแล้วช่วงหน้าเรามาคุยกันจากเรื่องของการเลือกตั้งล่วงหน้านะคะแล้วก็เลือกตั้งอีกอาทิตย์หนึ่งและดิฉันจะชวนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดใกล้เคียงของกรุงเทพค่ะเป็นนครปฐมนะคะ